ครบสองปีสงครามอิสราเอลฮามาส โลกเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม และชีวิตแรงงานไทยที่ต้องอยู่ท่ามกลางไฟสงคราม เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เหตุการณ์ที่โลกไม่เคยลืมเมื่อกลุ่มฮามาสตัดสินใจบุกโจมตีอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัว จนเป็นเหตุให้ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ราย ประชาชนถูกจับเป็นตัวประกัน รวมถึงแรงงานไทยที่เดินทางไปแสวงหาโอกาสในต่างแดน เหตุการณ์วันนั้นได้จุดชนวนให้เกิดสงครามอิสราเอลฮามาสที่ยืดเยื้อยาวนาน ท่ามกลางความเสียหายอันประเมินค่าไม่ได้ในฉนวนกาซาผู้เสียชีวิตนับหมื่นส่วนใหญ่เป็นพลเรือน สร้างบาดแผลทางใจให้กับคนทั้งโลก โดยเฉพาะคนไทยที่ได้รับผลกระทบ ผ่านมาแล้วสองปีเต็ม สงครามครั้งนี้เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปเป็นอย่างไรบ้าง จนถึงวันนี้มีชีวิตที่ต้องสูญเสียไปกับสงครามอิสราเอลฮามาส รวมแล้วกว่า หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย ในจำนวนนี้แบ่งเป็นเสียชีวิตในอิสราเอลประมาณ สองพัน ราย ในฉนวนกาซา หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย ประมาณครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงและเด็ก ส่วนแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง ราย สหประชาชาติระบุว่าตอนนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ในฉนวนกาซากลายเป็นซากปรักหักพัง อาคารบ้านเรือนราว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีความเสียหายหรือถูกทำลายลง ในจำนวนนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอาคารเรียน ประชาชนนับล้านต้องเผชิญกับความหิวโหย สงครามอิสราเอลฮามาสเปลี่ยนแปลงโลกหลายด้านจากสงครามระหว่างรัฐกับกลุ่มติดอาวุธ ขยายวงกว้างเป็นสงครามระดับภูมิภาค เพราะอิสราเอลไม่ได้มุ่งเป้าไปแค่ฉนวนกาซาเท่านั้น แต่ยังใช้ปฏิบัติการทหารในเลบานอน ซีเรีย เยเมน และอิหร่านด้วย ปัจจุบันกองกำลังทหารอิสราเอลยังคงประจำการอยู่ในพื้นที่บางส่วนของเลบานอนและซีเรีย พร้อมทิ้งระเบิดในบางพื้นที่ต่อเนื่องเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเผยว่าอิสราเอลได้ร่วมกันต่อต้านแผนการทำลายล้างของศัตรูและประสบความสำเร็จหลายครั้งในภูมิภาค พวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของตะวันออกกลางร่วมกัน และจะยังคงดำเนินต่อไปเพื่อรับประกันความมั่นคงและความยั่งยืนของประเทศ แต่จากการขับไล่เพื่อปกป้องความมั่นคงของประเทศเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความรุนแรงที่ใหญ่ขึ้นเมื่อการกระทำของอิสราเอลเริ่มเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ รายงาน ยู เอ็น ฉบับล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาระบุว่าอิสราเอลก่ออาชญากรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานับตั้งแต่เกิดสงครามกับฮามาสในปี สองพันยี่สิบสาม โดยรายงานดังกล่าวอ้างอิงจากแถลงการณ์ของผู้นำอิสราเอลและวิธีการดำเนินการของกองกำลังอิสราเอลมาใช้เป็นหลักฐานของเจตนาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และก่อนหน้านี้ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ก็ได้ออกหมายจับเนทันยาฮูข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามอย่างไรก็ตามกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลออกมาปฏิเสธเรื่องนี้และชี้ว่ารายงานฉบับนี้บิดเบือนและให้ข้อมูลเท็จ